คือวันนี้ใส่วิธีรัตก็ชอบแบรนด์นี้มามากๆรู้สึกว่าแบบมันชิคอะไรอย่างเงี้ยดูเป็นผู้หญิงสมัยใหม่
วิธีรัดอยู่แล้ว ใช่
แล้วก็เหมือนแบบเสื้อผ้ามันใส่ได้ทุกวันจริงๆแล้วแบบ
ใช่เป็นแบรนด์ที่ adapt ง่ายคือ
ใช่ได้
อันนี้ก็สามารถใส่ได้ทุกวันแล้วแต่ feel ใช่ค่ะ
เอ๊ะ อันนี้คือมาอัปเดตแฟชั่นอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมก้อยจ๋า
ถูกต้องถูกต้องค่ะใช่แล้วค่ะ
คาดหวังว่าจะเห็นอะไรแบบมิติใหม่ของแฟชั่นวงการบันเทิงไทยเราไหมจ๊ะ
เออ 2022 แล้วคิดว่าจะคาดหวังอะไรคะ
เอออ่ะ ในฐานะเธอก็แฟชั่นอยู่
เอาจริงความคาดหวังคือชุดอะไรดีวะที่เราจะใส่แล้วสวยกับเขา
สวย
เออ
ไม่ได้แบบว่ามีมิติอะไรในสมองเยอะแต่ว่าเป็น inner ว่าคือเรารู้สึกว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่แบบตอบโจทย์ผู้หญิงสมัยใหม่เรารู้สึกว่ามันมีความเรียบหรูแต่ว่าก็สามารถใส่ได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าอยากเห็นคอลเลกชันนี้ของเขา
อ่าใช่
รู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่รู้จักสรีระร่างกายของผู้หญิงดีอะแบบ
อ่าแล้วพี่จ๊ะ
อ่า
ใส่แล้วรู้สึกว่ามันดึงหุ่นเราให้แบบ
เพรียวลง
น่ามองเปรี้ยว
เออ
แบบเสียขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เพรียวเพรียวเพรียว
เออ
ก็รู้สึกว่าเป็นคอลเลคชันที่น่าสนใจ
จ้ะอ่ะดรีม
ใช่
มีไซส์อย่างพวกเราเนาะแบบนี้
จ้ะ
ใช่แล้ว
ถูกต้องคือจริงๆมันมีทั้งเปรี้ยวแล้วก็หวาน
เออมีอะไร
แล้วก็แบบว่ามินิมอลมีหมดเลยเขารู้สึกว่าอย่างที่เพื่อนๆบอกว่าเป็นแบบเป็นแบรนด์ที่ใส่แล้วรู้สึกว่าเราแบบ แพดูแพงนะ
ดูแพงดูสวยแพงขึ้น
แพงหรือไม่แพงใครบอก
ดูแพงบอกเองบอกตัวเอง
บอกเอง
จ้ะ
ใช่
ค่ะ
ที่จริงเรามี trick หรือเคล็ดลับในการแบบแต่งตัวเลือกเสื้อผ้าแบบให้เป็นแบบแนวแฟชั่นอะไรอยู่ไหม
trick ก็อยู่ที่
trick
feeling วันนั้นเลยว่าเราอยากจะไปในมิติไหนก็จะสังเกตอย่างเงี้ย3คนก็มากันคนละแบบ
อ๋อ จ้ะ
ใช่ไม่เหมือนกัน
ใช่ อะ
แต่ว่าเราไปอัดรายการต้องเตรียมต้องนัดแนะอะไรกันยังไงไหมว่าต้องใส่ชุดแบบไหนอะไรยังไง
เวลาถ่ายรายการ
ให้มัน match กัน
ถ่ายรายการเหรอ
ถ่ายคลิปของเราอ่ะ
ปกติจริงๆไม่ค่อยนัดเลย
เป็นตัวเองที่สุด
ใช่เพราะว่าเหมือน character เราก็คือแบบไม่ได้เหมือนกันอยู่แล้ว
ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้ว
ค่ะ
คนละแบบอยู่แล้วอะค่ะ
ใช่ค่ะ แต่เป็นสิ่งหนึ่งที่เพิ่งรู้ว่าจริงๆแล้วควรจะนัดคือสีมงคลก็ควรจะนัดบ้างเพราะว่าจะทำให้การงานเจริญแบบดีขึ้นในวันนั้นอะไร
ใช่ใช่
วันนั้นจะราบรื่น
อย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเรื่องของสไตล์เหมือน3คนค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วอะ
คนละสไตล์อยู่แล้ว
อันนี้ใครต้องเป็นคนดูว่าเออต้องมีสีมีมูตรงมูเตถึงขนาดนี้อะไรยังไงไหมก้อย
เธอมูไหม
ผู้จัดการก็จะช่วยดูบ้างว่าอ่ะ ลูกค้าเขาว่าอันนี้มันมานะอะไรอย่างเงี้ยก็ดูบ้
ใช่ใช่
มีบ้างเล็กน้อยค่ะ
าง
ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วของเราสามคนแฟชั่นแต่ละคนของใครชอบแบบไหนเป็นสไตล์แบบไหนแยก
มีไหมจ๊ะ
นี่กันไหม
จริงๆดีแบบตี้จะคล้ายๆกันหน่อยแต่ว่ามันจะแบบว่า
เออ
ใส่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะหลากหลายมีเปรี้ยวมีหวานมีอะไรอย่างเงี้ย
คือหมายถึงว่าใส่ได้หลายสไตล์แต่ว่า
เออ
คือที่ว่าพวกเราเป็นคนที่สนุกกับการแต่งตัวมั้งคะเพราะฉะนั้นอ่ะมันก็จะไม่ได้มีแบบสไตล์ไหนที่เรา
ใช่
ชอบเป็นพิเศษแต่เรารู้สึกว่าเราสนุกกับการได้ explore แฟชั่นไปเรื่อยๆเลย
ใช่
แฟชั่นชุดว่ายน้ำวับแวมแวมก็
เราอะไม่ติด
เออ
แต่ว่า
แต่แฟนอาจจะติด
ก้อยล่าสุด
จะมี
บ้าง
อาจจะมีคนบางคนที่ติดกับการแต่งตัวของเรา
เออตอนนี้มีคนติดแล้วชัดเจนแน่นอนวับแวมแวมไม่ได้
มีคนติดไหม
ของก้อยเหรอ
เขาก็
เออ
เขาติดนะ
เขาไม่ได้ติดแต่เขาเรียกว่าเฮ้ยใส่แล้วดูน่ารักดีกว่า ประมาณนั้น
ต้องใส่ตอนไปเที่ยวกับเขาอย่างงี้
แต่ก็จะแบบลุยๆหน่อยไงเอ่อ
ใช แล้วก็จะมีความเป็นเหมือนกึ่ง streetwear อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันจะเหมาะกับบุคลิกเราแต่ว่าอย่างที่บอกเขาชอบแต่งตัวมันก็กว้างๆได้หมด
อย่างที่มาลดีฟก็มีให้เห็นแบบกรุบกริบประมาณ
ครับ โกเก
อย่างเมาดีคือว่าเปรี้ยวไหมเปรี้ยวไหม
นึง เออเปรี้ยว
วันพีซไม่เปรี้ยวมันพอน่ารักไม่ได้มาว้าวอะไรมากมันแบบอย่าง
เอ
เบาๆเบ
นี้
อ
า
พอแบบพอประมาณแต่ถ้าไปกับเพื่อนเดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่ง
ประมาณพอประมาณ
เป็นเรื่องเป็นมินิมอลนะเป็นแบบแนวน่ารักแบบนั้นเนาะ
ค่ะ แนวน่ารักเขาเห็นแล้วเขาจะรู้สึกเออน่ารักไม่บ่นอะไรบ้าง
เออน่าเอ็นดู
แต่ไปกับเพื่อนก็อีก feel
เอออ่ะรายการหน่อยเนาะของเราตอนนี้ก็คือโห
ค่ะ รายการ
ผลิตแบบหลากหลายมากคอนเทนต์มากเลยก้อย
แต่เราก็ทำคอนเทนต์ใหม่ๆไปเรื่อยๆคุณพี่
เออ
ตอนนี้ก็แบบถ้าหนูรับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันเนี้ย จะ100 กว่าเทปยัง
จะ100 กว่าเทปแล้วแล้วจริงๆยุคนี้เป็นยุคที่แบบคอนเทนต์มัน
ใช่มันเยอะแล้วมาก
แล้ว
มันต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆต้องแบบ
เยอะไปหมดเราต้องอัปเดตเรื่อยๆค่ะ
มีใหม่ๆเรื่อย
การคิดไอเดียในการ
เออ
ในแต่ละเทปอะไรอย่างเงี้ยมันเริ่มตันบ้างหรือยังเพราะว่าจะมาหลายเทปแล้วไงหลายร้อยแล้ว
ๆก็เริ่มแล้วใช่ก็ตามเราก็เลยพยายามหาอะไรใหม่ๆเข้ามาค่ะมีแบบคิดรายการใหม่หรือว่าแบบคอนเทนต์ใหม่ๆเข้ามา
ก็ถือว่าตันไหมก็ เราจะต้องมีการคุยกันทุกเดือนนะคะหมายถึงว่าประชุมกันเองในกลุ่มทุกเดือนว่า
ใช่
เฮ้ยเราไปได้เห็นอันนู้นอันนี้มาแล้วเราเอามา mix ให้เป็นตัวเราอะไร
เออ adapt
แล้วเราก็แบบว่าสมมติว่า คนดูอะอยากได้แบบหมายถึงว่าอยากเชิญแขกคนไหนมาเขาก็จะแบบเม้นมาเราก็จะสู้สุดใจเพื่อไปแบบมา
เพื่อให้ได้เขามา
ใช่
เดี๋ยวมีคนหนึ่งที่เราสู้สุดใจได้มารอดู
ต้อง เออได้มาแล้วได้มาแล้ว
เออใครใคร
ให้เป็นแบบพระเอกเป็น
เพราะว่า top วงการ
อบไว้ก่อน
พระเอกที่เรารักเราไปสู้สุดใจมาได้
แต่รายการเราหลายคนก็คือซุปตามาเยือนแทบจะทั้งวงการแล้วนะก้อย-นัตตี้-ดรีม
ให้เราขอบคุณเขาที่แบบว่าเขา
โอ้ยสาธุขอบคุณนะคะ
เกือบแต่ว่ายังไม่ครบ
ให้เกียรติมาออก
ยังไม่ครบ
เกือบแต่ยังไม่ครบมาได้อีกค่ะ
ยังไม่ครบยังไม่ครบ
เออ
ดีใจที่เขาให้เกียรติมาออกกับเรา
แต่ว่าเทปต่อไปนี้น่าจะมีแบบว่า top มาแล้วใช่ไหมหมายถึงว่าคนที่ เรารัก
เอางี้คือเรารักแล้วก็เป็นตัวท็อปทุกคนแต่คนเนี้ย เป็นคนที่เราใฝ่ฝันมานานแล้วเขาก็เหมือนแบบไม่มีโอกาสมาสักที แล้วมาได้แล้วเราก็เลยดีใจ
มาได้แล้ว
ค่ะ
เร็วๆนี้นะคะประมาณ 2-3 อาทิตย์
เร็วนี้
โปรโมท
ฝาก
ครับ
ก่อน
ติดตามค่ะ
โอเค
จ้า
ขอบคุณก้อย-นัตตี้-ดรีมจ้า
ขอบคุณมากเลยค่ะ